ยินดีต้อนรับคณะกรรมการประเมินผลการปฏิบัติงานของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาตำแหน่งผู้บริหารสถานศึกษา
ข้าพเจ้า นางสุจิตรา ป้องโกเซ ผู้อำนวยการโรงเรียนหมู่บ้านตัวอย่าง ข้อมูลสถานศึกษา โรงเรียนหมู่บ้านตัวอย่าง ตั้งอยู่หมู่ที่ สิบสอง ตำบลจุมพล อำเภอโพนพิสัย จังหวัดหนองคาย มีพื้นที่ทั้งหมด สิบแปด ไร่ มีครูและบุคลากรทางการศึกษาทั้งหมด สิบห้า คน มีนักเรียนทั้งหมดจำนวน หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่ คน วิสัยทัศน์ของโรงเรียน โรงเรียนเข้มแข็ง เป็นแหล่งเรียนรู้ มุ่งสู่การพัฒนาคุณภาพการศึกษา คำขวัญประจำโรงเรียน สะอาดดี มีวินัย ใฝ่ศึกษา จรรยางาม อัตลักษณ์ของโรงเรียน พัฒนาคุณภาพการศึกษา โดยการมีส่วนร่วมของชุมชน ด้านที่หนึ่ง ด้านการบริหารวิชาการ และความเป็นผู้นำทางวิชาการ การวางแผนพัฒนามาตรฐานการเรียนรู้ของผู้เรียน ข้าพเจ้าได้ดำเนินการจัดทำแผนที่สอดคล้องกับนโยบายทุกระดับ ครอบคลุมกิจกรรมหลักของสถานศึกษา มีการประเมินความต้องการของผู้เรียนและผู้ที่เกี่ยวข้อง มีกระบวนการที่ถูกต้อง ผู้ที่เกี่ยวข้องสามารถมีส่วนร่วมในการพัฒนาการเรียนรู้ และมีการดำเนินการตามแผนที่วางไว้ ด้านที่สอง ด้านการบริหารจัดการสถานศึกษา การบริหารจัดการสถานศึกษาให้เป็นไปตามกฎหมาย ระเบียบ ข้อบังคับ นโยบาย และตามหลักบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดี การบริหารกิจการผู้เรียน และการส่งเสริมพัฒนาผู้เรียน การจัดระบบดูแลช่วยเหลือผู้เรียน ข้าพเจ้าได้ริเริ่มพัฒนาการจัดระบบดูแลช่วยเหลือผู้เรียนให้มีโอกาส ความเสมอภาค และลดความเหลื่อมล้ำทางการศึกษา ด้านที่สาม ด้านการบริหารการเปลี่ยนแปลง เชิงกลยุทธ์ และนวัตกรรม การกำหนดนโยบาย กลยุทธ์ การใช้เครื่องมือ หรือนวัตกรรมทางการบริหารจัดการสถานศึกษา โดยมีกลยุทธ์ เครื่องมือ หรือนวัตกรรม ทางการบริหารเชิงรุก ข้าพเจ้าได้ริเริ่มพัฒนาสถานศึกษา และคุณภาพผู้เรียน มีแผนปฏิบัติการ สอดคล้องกับมาตรฐานภาระงานบริหาร โดยคำนึงถึงประโยชน์สูงสุด และคุ้มค่า มีการนำไปปฏิบัติได้จริง และบรรลุตามเป้าหมาย ด้านที่สี่ ด้านการบริหารงานชุมชนและเครือข่าย การสร้างและพัฒนาเครือข่ายเพื่อพัฒนาการเรียนรู้ ข้าพเจ้าได้ริเริ่มพัฒนาสร้างความร่วมมืออย่างสร้างสรรค์กับผู้เรียน ครู คณะกรรมการสถานศึกษา ผู้ปกครอง ผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้อง ชุมชน และเครือข่าย เพื่อพัฒนาการเรียนรู้ เสริมสร้างคุณธรรม จริยธรรม ช่วยเหลือและพัฒนาคุณลักษณะอันพึงประสงค์ของผู้เรียน การจัดระบบการให้บริการในสถานศึกษา ด้านที่ ห้า ด้านการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ การพัฒนาตนเองและวิชาชีพ ข้าพเจ้าได้พัฒนาตนเองและวิชาชีพอย่างเป็นระบบและต่อเนื่อง เพื่อให้มีความรู้ความสามารถ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง การใช้ภาษาไทยและภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสาร การใช้เทคโนโลยีดิจิทัล เพื่อการศึกษา สมรรถนะทางวิชาชีพผู้บริหารสถานศึกษา และรอบรู้ในการบริหารงานอย่างยิ่งขึ้น มีส่วนร่วมและเป็นผู้นำในการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ทางวิชาชีพ การนำความรู้ทักษะที่ได้จากการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ มาใช้ในการพัฒนาการบริหารจัดการสถานศึกษา นวัตกรรมที่ส่งผลต่อคุณภาพผู้เรียน ครู และสถานศึกษา ความสำเร็จของงานที่ได้รับมอบหมาย